เลย นะครับนี่เจ้าของตัดขายนะครับผม2ไร่ด้วยกันนะที่ติดถนนตรงนี้ นะครับผมไร่ละ750,000นะครับตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยไร่ละ800,000เพื่อนคือตรงไร่800,000เนี่ยมันได้ด้านโค้ง นะมันได้ตรงด้านโค้งด้านในนะครับแล้วก็ มันเป็นสาธารณะเป็นถนนลาดยาง2ด้าน นะครับไฟฟ้าประปาครบหมู่ที่3ครับผม คุณ <laughs> โอ้อ่านไม่ออก หมู่ที่3นะครับหมู่ที่3ตำบลห้วยหมอนทองครับตรงนี้อยู่หมู่ที่3นะใกล้ๆกับอบตเลย นะอยู่แถวๆใกล้ๆอบตห้วยหมอนทองครับคุณ สมใจนะครับผมขอบคุณมากสำหรับการแชร์ไลน์ให้ด้วย นะพามาชมพามาเที่ยวชมที่ดินการเพื่อนๆวันนี้ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรก็มานั่งดูไลฟ์สดรีวิวนะของจรูญศักดิ์ขายที่ดินนะครับผมที่จะอัดแน่นไปด้วย บรรยากาศดีๆนะครับผมของการไลฟ์สดรีวิวนะครับแล้วก็ข้อมูลข่าวสารนะข้อมูลข่าวสารอัปเดต